ลุงมหาพาขยับ
สวัสดีครับพบกับลุงมหาพาขยับอีกครั้งหนึ่งนะครับพาขยับร่างกายวันนี้ ก็มีทั้งท่าง่ายท่ายากนะครับปะสับสน ก็ลองไปฝึกบ่อยๆ นะง่ายๆก็ ก็ต้องทำบ่อยๆเหมือนกันนะครับก็ ผสมประสานกันไประหว่างง่ายกับยากนะครับวันนี้ก็ เพิ่มท่าง่ายแล้วก็ท่ายากมาด้วยกัน ท่าง่ายๆอันแรกก็คือการหมุนเอว จะเอามือเท้าเอวด้วยก็ได้ ย่อตัวนิดหนึ่งหมุนซ้าย นับไปอย่างน้อยสิบสองครั้ง หมุนเอวก็จะมีหมุนเล็กกับหมุนใหญ่ หมุนใหญ่ก็คือเอาวงกว้าง หมุนใหญ่ ถือเป็นท่าเดียวกันก็ได้แต่มีเล็กกับใหญ่นะครับ ข้างละสิบสองครั้ง นี่หมุนใหญ่ หมุนเล็กก็คือหมุนให้แคบเข้า บริหารเอว บริหาร ช่วง บั้นเอว ท่านี้ก็หมุนไปทำทำเล็กกับใหญ่ เริ่มจากใหญ่ก็ได้วงกว้าง นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มาวงเล็ก ก็ อีกท่าหนึ่งที่มีลักษณะการหมุนคล้ายๆกับการหมุนเอว แต่เป็นการหมุนไปด้านข้าง ท่านี้ก็ เกี่ยวกับการใช้มือ แล้วก็หมุนไปด้านข้างด้วยนะครับ เป็นท่าเลียนแบบการ ใช้อาวุธอย่างหนึ่งเรียกว่าธนู เริ่มจากให้เรายกมือ ทำเป็นนิ้วโป้งทั้งสองข้างยื่นมาข้างหน้า อย่างนี้นะครับ แล้วก็เบี่ยง เบี่ยงไปทางซ้ายก่อนแล้วก็พร้อมกับ รั้งสายเหมือนเรารั้งสายธนู ครับ เอาให้สุดแขน สายตาของเรามองไปที่เป้าหมายเป็นสีเขียว จะเป็นใบไม้หรือเป็นอะไรก็ได้ครับที่ปลายนิ้วโป้งเรามองไปสุดๆเลย และให้เราปล่อยลูกศร แบมือ แล้วก็สลับข้าง ยืดให้ตรง ให้สุดแขนปล่อย ปล่อย ท่านี้เขาบอกว่า เป็นการดึงเอาพลัง สีเขียวของธรรมชาติ เพื่อ หล่อเลี้ยงอะไร ตับ หล่อเลี้ยง ดี ในร่างกาย สีเขียวความขม ของสีเขียว ช่วยรักษาตับ แล้วก็ช่วยให้เรายืดตรงสะบัก โอเค จบด้วยท่านี่ ก็ สองอันสองท่าหรือ สามวงใหญ่วงเล็กแล้วก็ การหมุนไปด้านข้างหมุนเอว นะทำต่อเนื่องกันก็ได้ครับสองท่านี้ฝากไว้ให้ทุกท่านเอาไปขยับร่างกายของตัวท่านเองนะครับ
ช่วงพาขยับศัพท์เขมร
วันนี้มา พบกับลุงมหาก็จะพาเรียนรู้ภาษาเขมรง่ายๆอีกตามเคยนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นคำที่ อาจจะยาวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับยาวก็แค่สอง สองคำสองสามคำนะครับแต่เป็นคำที่น่าเรียนรู้และก็น่าจะสามารถเอาไปใช้ได้นะครับทั้งไทยและกัมพูชาหรือคนที่รู้ภาษาเขมรหมดเลยนะครับคำนั้นก็คือคำว่าอากุลอ่าอากุล อากุลแปลว่า ขอบคุณนะถ้าออกแบบเขมรสุรินทร์นิดหนึ่งก็อาร์กุล <laughs> มีรอด้วยนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆใช้คำว่าอากุลเฉยๆก็ได้ง่ายดีนะครับ อากุลทีนี้ถ้าจะเติมคำว่า มากมากขอบคุณมากอย่างเงี้ย คำว่าอากุล ก็คือขอบคุณถ้าจะเติมคำว่า มากๆก็ต้องเติมคำว่าเจริญนะเจริญในภาษาเขมร ก็แปลว่าเยอะหรือมากนั่นเองคำว่าอกุลเจริญอกุลเจริญก็แปลว่าขอบคุณมากขอบคุณมาก นะครับก็ ลองเอาไปใช้ลองไปพูดไม่น่าจะยากนะครับคำนี้แม้คนไทยคนที่ ไม่รู้ภาษาเขมรมากมายก็น่าจะคุ้นคำนี้ดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในแถบพื้นที่สุรินทร์หรือว่าติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอกุลเจริญค่อนข้างเป็น สากล กับ เขมรทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาที่สามารถสื่อสารกันได้ง่ายอกุลเจริญขอบคุณครับ
ลุงมหาพาขยับ